สวัสดีค่ะ พบกับมิ้งศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์ สาขาสว่างแดนดินนะคะ จังหวัดสกลนคร วันนี้จะมารีวิวรถมิราจนะคะ เรามาชมรถกันเลย รถสวยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ธรรมดาค่ะ ปี สองพันสิบสอง ดูรอบๆคันก่อนนะคะ รถสวยมากเลย สำหรับท่านผู้หญิงที่กำลังมองหารถใช้งาน คันเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์แปดบาท จ่ายงวดอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ เจ็ดสิบสอง งวด ตัวนี้จะเป็นภายในรถนะคะ เบาะหนัง หุ้มไหมเรียบร้อย ดูยังดูสวยเลย เบาะหนังโทนสีดำ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังรถกันนะคะ รถคันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ข้างหลังกว้างค่ะ ใส่ของได้เยอะเลย เรามาดูข้างล่างรถกันนะคะ เรามียางอะไหล่แม่แรง แล้วก็บล็อกกุญแจแถมให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพดีดาวเริ่มต้นที่ แปด บาทนะคะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ แปด สอง หก สอง แปด หรือเบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง หนึ่ง แปด สี่ สี่ หนึ่ง เซลมิ้งกับเซลแท็บยินดีให้บริการนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักงานทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ